หน่วยวันปิยมหาราช วันปิยมหาราช ตรงกับวันที่ 23 เดือนตุลาคม ของทุกๆปีนะคะเด็กๆ เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นที่รักใคร่ของพสกนิกร ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ พระองค์จึงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งมีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันที่ 23 เดือนตุลาคมของทุกปี เป็นวันปิยมหาราชค่ะ พระราชกรณียกิจ การเลิกทาส ด้านการปกครอง การสาธารณูปโภค ได้แก่ การประปา การไฟฟ้า การรถไฟค่ะ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาการปกครองประเทศ การเสด็จประพาสด้วยนะคะ การเลิกทาส เป็นพระราชกรณียกิจอันสำคัญยิ่ง ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่ามีทาสในแผ่นดินเป็นจำนวนมาก และลูกทาสในเรือนเบี้ยจะสืบต่อการเป็นทาสไปจนรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าไม่มีเงินมาไถ่ตัวเองแล้วต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิต พระองค์จึงมีพระราชหฤทัยแน่วแน่ว่าจะต้องเลิกทาสให้สำเร็จ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่าน ในเวลาเพียง 30 ปีเศษ ทาสในเมืองไทยก็หมดไปโดยไม่เกิดการนองเลือดเหมือนกับประเทศอื่นๆค่ะ การประปาทรงให้กักเก็บน้ำจากแม่น้ำเชียงรากน้อย จังหวัดปทุมธานี และขุดคลองเพื่อส่งน้ำเข้ามายังสามเสน พร้อมทั้งฝังท่อเอก ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการทำน้ำประปา ขึ้นในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2452 ค่ะ การไฟฟ้า พระองค์ทรงมอบหมายให้กรมหมื่นไวยวรนาถเป็นแม่งานในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2433 ค่ะ การคมนาคม วันที่ 9 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2434 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปขุดดินก่อพระฤกษ์ เพื่อประเดิมการสร้างทางรถไฟไปนครราชสีมา แต่ทรงเปิดทางรถไฟกรุงเทพ พระนครศรีอยุธยาก่อน จึงนับว่าเส้นทางรถไฟสายนี้เป็นทางรถไฟแห่งแรกของไทยค่ะ การสาธารณสุข เนื่องจากการรักษาแบบยากลางบ้านไม่สามารถช่วยคนได้อย่างทันท่วงที จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 200 ชั่ง โปรดเกล้าให้สร้างโรงพยาบาลวังหลัง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลศิริราช เปิดทำการรักษาประชาชนเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2431 ค่ะ การไปรษณีย์ โปรดให้เริ่มจัดขึ้นในปีพุทธศักราช 2424 รวมอยู่ในกรมโทรเลข ซึ่งได้จัดขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2412 โดยโทรเลขสายแรกคือ ระหว่างจังหวัดพระนคร กรุงเทพมหานคร กับจังหวัดสมุทรปราการค่ะ สำหรับกิจกรรมวันปิยมหาราช วันที่ 23 เดือนตุลาคมของทุกปี มีการวางพวงมาลา ดอกไม้ที่พระบรมรูปทรงม้า เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ